สวัสดีจ้ามาพบกับขนมง่ายๆสไตล์วิไลนะคะ วันนี้เราจะพามาทำทับทิมกรอบนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยว่าเราต้องเตรียมอะไรก็จะมีมันแก้วนะคะมันแก้วสองหัวอันนี้เดี๋ยวเราจะซอยเป็นลูกเต๋าเนาะ แล้วก็กะทิ น้ำตาลน้ำตาลทราย เกลือ สีแดงนะคะสีอันนี้เราจะเอาไว้ทำแช่กับ มันแก้วแล้วเนาะจะได้เป็นสีแดงเดี๋ยวเราจะได้ทำเป็นทับทิมแล้วก็มัน แป้งมันค่ะอันนี้แป้งมันที่เหลือจากทำขนมวันนั้นเราเอามาทำทับทิมต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องซอยอันนี้เนาะหั่นเป็นลูกเต๋าเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะเราจะหั่นเป็นลูกลูกเต๋าเนาะ แบบนี้นะ ใส่ถ้วยไว้ นี่นะคะ มันแก้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ ทำชิ้น ทำเป็นยาวๆ นี่นะคะ ทำเป็นลูกเต๋านะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเนาะ นี่นะคะเราก็หั่นเป็นลูกเต๋าแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาทำสีแดงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสีแดงเอาไปคลุกกับเอเนี่ยเนาะเราก็จะเอาสีแดงเทใส่ในนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้สีแดงๆเราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แค่นี้ก็แดงแล้วเนาะ แดงจัดเลยมั้งเนี่ย เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะ สีก็แดงแล้วเนาะเดี๋ยวเราเอา มันแก้วเทลงไปนะคะ เดี๋ยวเราแช่ไว้ประมาณสัก สิบกว่านาทีนะคะให้เขาให้มันแก้วดูด ดูดน้ำสีแดงเราเนี่ยมันจะได้แดงๆนะคะดูดซึมน้ำเดี๋ยวเรา เดี๋ยวมาดูอีกทีตอน ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็แช่ไว้ได้สิบนาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะตักมาใส่มาคลุกกับแป้งมันนะคะ เขย่าเขย่านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ทำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะตักมาใส่ ที่แป้งมันเนาะ นี่ถ้าเรามีตะแกรงก็ดีนะ นี่นะคะ เราก็จะเอามือเนาะซาวไปเลย คลุก ให้เข้ากัน ตอนนี้เราก็ต้มน้ำ เอาไว้เลยนะคะเอาไว้ลวก อันนี้เลยค่ะ นะคะ ก็ให้เข้ากันดีเนาะ ให้เขาติดนะคะให้เขาติด เดี๋ยวน้ำเดือดเราก็เอาไปลวกเนาะ นะคะก่อนที่เราจะเอาไปลวกเราก็เทใส่ตะแกรงเนาะ เพื่อกรองเอาแป้ง แป้งออกนะคะ เขย่าเขย่าอย่างนี้นะ นั่นนะคะ อย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราไปลวกกันเนาะ นี่นะคะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะเดี๋ยวเราลดไฟอีกนิดนึง อย่าให้เดือดมากเดี๋ยว แป้ง จากไอ้นี่จะหลุด นะคะเราก็เทลงไป นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแป๊บนึงให้แป้งสุกให้แป้งใสเดี๋ยวเราค่อยตักเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตักออกมานอกกับน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะตักมา ใส่ในน้ำเย็นนะคะนอกในน้ำเย็นนี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกะทิกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกะทิกันนะคะเราจะใส่กะทิเนาะ กะทิ ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลเราไม่ต้องใส่หมดเนาะเดี๋ยวเผื่อหวาน เดี๋ยวถ้าไม่หวานเราก็เติมไปอีกได้ เกลือ นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งตั้งไฟนะคะ นี่นะคะ มันไม่หวานเราก็ใส่น้ำตาลไปอีกนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปกินกับน้ำแข็งเนาะ ต้องให้หวานหวาน ใส่เกลือไปอีกหน่อยนึง คน ชิมค่ะ นี่ก็หวานพอแล้วนะคะเดี๋ยวเรา ไปตักใส่ถ้วยกันเนาะ นี่นะคะ ไอ้ ทับทิมกรอบเราเนาะ ในน้ำ น้ำกะทิเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ คือแล้วก็ตัก ทับทิม นี่นะคะ ใส่น้ำกะทิ เดี๋ยวเราจะต้องเดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งด้วยเนาะ นี่นะคะ จะชิมให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ทับทิมกรอบเรานะคะ อืม อร่อยค่ะหวานเย็นชื่นใจ ลองมาทำดูนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ กินสักคำ อร่อยค่ะ หวานเย็นชื่นใจ คำคำใหญ่ๆ อย่าลืมไปทำกันนะคะ ทำง่ายๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะ ขอบคุณค่ะ